สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะเรียนเรื่องวิธีดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะสำหรับงานในวันนี้ไม่มีงานเขียนในหนังสือนะคะ เป็นงานที่ให้นักเรียนศึกษาคลิปแล้วก็ถ่ายภาพเพื่อส่งคุณครูด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้เข้าเรียนแล้วจริงๆนะคะ ซึ่งคุณครูจะเก็บคะแนนการเข้าเรียนแต่ละครั้งนะคะ ใครที่เรียนกับครูทุกครั้งและถ่ายภาพส่งยืนยันว่าได้เรียนกับครูแล้วเนี่ยจะเป็นคะแนนทั้งเทอมเนี่ย20 คะแนนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นคะแนนการทดสอบในแต่ละเรื่องไป เพราะฉะนั้นคะแนนการเข้าเรียนเนี่ยสะสมไปทีละครั้งนะคะ เมื่อจบเทอมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคะแนนที่เยอะมากนะคะ ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ และก็รับผิดชอบงานที่คุณครูมอบหมายด้วยนะคะ สำหรับใครที่สะดวกในการเรียนตามเวลาก็คือ 9 นาฬิกานะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรม Wonder Go ให้เล่นก่อนเรียนด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ วิธีดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มี อุปกรณ์พื้นฐานอยู่ 4 ตัวด้วยกัน แต่วันนี้คุณครูจะเพิ่มเติมอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะคะ มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือเคสนะคะ ตัวนี้คือเคสหรือจะเรียกว่าตัวเครื่องก็ได้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เคสก็จะมีปุ่มกดอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไป เคสบางตัวก็จะมีปุ่มกดที่มองเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนเคสบางตัวอาจจะมีปุ่มกดเล็กๆ ซึ่งถ้าเราไม่ใช่เครื่องส่วนตัวของเราเราก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะเคสมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ด้านหน้านะคะเคสหรือตัวเครื่องเนี่ย ก็จะมีถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ CD นะคะ แต่สมัยนี้อาจจะตัดช่องตัวนี้ทิ้งไปเนื่องจากว่าไม่จำเป็นแล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดมีไฟแสดงสถานะการเปิดเครื่องอยู่เป็นต้นนะคะ ส่วนด้านหลังของเคสหรือตัวเครื่องนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือช่องเสียบสายไฟนั่นเองนะคะ เพราะถ้าเคสหรือตัวเครื่องไม่เสียบสายไฟก็จะไม่มีกระแสไฟเข้ามาหล่อเลี้ยงทำให้เครื่องเปิดได้นะคะ ด้านหลังอันแรกก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ช่องต่างๆ อย่างเช่น ช่องเสียบเชื่อมต่อกับเมาส์ที่เป็นเมาส์แบบมีสายนะคะ ช่องเสียบสายแลนหรืออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับการ์ดจอต่างๆ ช่องสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์ หรือเครื่องสแกนนะคะ ที่เราอยากจะให้มันเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเนี่ยกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือเชื่อมต่อผ่านตัวเครื่อง ด้านหลังนี้ได้เลย แต่ปัจจุบันนะคะ อาจจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วนะคะ ก็คือการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนั่นเอง เพราะว่าการเชื่อมต่อแบบมีสายอาจจะไม่สะดวกนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป อย่างคุณครูเนี่ยเวลาจะใช้เมาส์นะคะ ถ้าเชื่อมต่อแบบบลูทูธหรือไร้สายเนี่ย เราก็จะต้องซื้อแบตเตอรี่ในการ ใส่เข้าไปในเมาส์ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะไม่มีไฟที่จะทำให้เมาส์ใช้งานได้ แต่ถ้าใช้เมาส์แบบมีสายเนี่ยแล้วเสียบเข้าด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแบตเตอรี่ในตัวเมาส์นะคะ เมาส์ก็จะใช้ไฟจากตัวเครื่องนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่คุณครูยกตัวอย่างให้ฟังเท่านั้นนะคะ เอาทีนี้มาดูกันว่า ตัวเครื่องนะคะ หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีวิธีการดูแลที่คล้ายๆกัน นะคะ ตัวเครื่อง จะดูแลทำความสะอาดโดยการใช้ผ้านุ่มๆนะคะ หรือไม้ขนไก่ปัดฝุ่นนะคะ เช็ดเพื่อทำความสะอาด เนื่องจากว่าถ้าทิ้งตัวเครื่องไว้โดยไม่ดูแลเนี่ยฝุ่นก็จะเกาะที่ตัวเครื่อง ซึ่งจะไม่เป็นผลดีกับอุปกรณ์ที่คุณครูเคยสอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ว่าคอมพิวเตอร์นะคะจะไม่ถูกกับฝุ่นผงใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่บ่อยๆนะคะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะต้อง ใช้ผ้าคลุมพลาสติกที่คลุมไว้เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันจับ หรือมันเข้าไปในตัวเครื่องได้ ใครก็ตามนะคะ ไม่เคยทำความสะอาดเลยแล้วเรานะคะ เปิดตัวเครื่องมาเนี่ยข้างในจะเห็นฝุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งจะทำให้ ตัวเครื่องทำงานผิดปกติหรือไม่ทำงานได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อใช้ผ้าคลุมแล้วนะคะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามนำสิ่งของต่างๆใส่เข้าไปในช่องตัวเคสหรือตัวเครื่องนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะมีน้องหรือ แม้กระทั่งตัวนักเรียนเองนะคะ ที่ไม่ทันระวัง อย่างเช่นเมื่อก่อนที่มีช่องใส่ซีดีใช่ไหมคะ เวลานักเรียนมาเรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์ของคุณครู ก็จะสังเกตเห็นว่ามีนักเรียนบางคนนะคะ มือสนกดแผ่นซีดีออกมาแล้วก็ใส่บางสิ่งบางอย่างเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ก็อาจจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยชำรุดแล้วก็เสียหายก่อนเวลา ที่เราจะใช้งานได้นะคะ อันต่อไปค่ะคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับนำข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งข้อมูลที่อยู่ในแป้นพิมพ์นะคะ ก็มีทั้ง ข้อความนะคะ มีตัวเลข แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในแป้นพิมพ์ ซึ่งมีเป็นร้อยปุ่มเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาแป้นพิมพ์ก็คล้ายๆกันนะคะ นักเรียนต้องใช้ผ้านุ่มๆ หรือแปรงขนอ่อน หรือแปรงไม้ขนไก่นั่นเองในการทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าปุ่มของแป้นพิมพ์อาจจะมีสิ่งเล็กๆตกเข้าไปนะคะ แล้วทำให้แป้นพิมพ์เนี่ยใช้งานไม่สะดวกนะคะ หรือใช้งานไม่ได้ในปุ่มนั้นๆเป็นต้น เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องใช้ผ้าคลุมเหมือนเดิมค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะที่ตัวแป้นพิมพ์ แล้วที่สำคัญนะคะ ห้ามใช้ผ้าเปียกหรือของเหลว ชุบทำความสะอาดนะคะ เนื่องจากว่าหากมีของเหลวหล่นเข้าไปในแป้นพิมพ์นะคะ อาจจะทำให้แป้นพิมพ์เสียหายได้เนื่องจากว่ามันเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เอาละตัวต่อไปนะคะ ครูพูดถึงแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือเมาส์นะคะ เมาส์องค์ประกอบเมาส์จะมีปุ่มที่ใช้ในการคลิกเมาส์ก็คือปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะคะ ปุ่มซ้ายก็ใช้นิ้วชี้ในการคลิก ปุ่มขวาใช้นิ้วกลางในการคลิกนะคะ ส่วนล้อหมุนตัวนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับในการเลื่อนดู หน้าต่อไปของงานของเรานะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะใช้ในการคลิกซ้ายคลิกขวาเท่านั้นนะคะ วิธีการดูแลรักษาเมาส์ก็ มีส่วนที่คล้ายๆกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะคะ ก็คือใช้ผ้านุ่มๆเช็ดทำความสะอาดนะคะ ปัจจุบันมีการแพร่เชื้อโควิด เพราะฉะนั้นการใช้เมาส์ร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังเช่นเดียวกัน นักเรียนอาจจะมีแอลกอฮอล์นะคะ พ่นใส่ผ้านุ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในการใช้งานร่วมกัน ต่อไปนะคะ การใช้เมาส์นักเรียนจะต้องกดเมาส์เพียงเบาๆนะคะ ครูยังแอบสังเกตว่านักเรียนบางคนเนี่ย ใช้เมาส์ในการเล่นเกม แล้วก็คลิกเมาส์ด้วยความรุนแรงเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เมาส์ชำรุดพังเสียหายได้นะคะ และที่สำคัญเมาส์จะใช้งานได้ดีนะคะ นักเรียนก็ต้องมีแผ่นรองเมาส์ทุกครั้งนะคะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เมาส์ สามารถ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตามที่เราบังคับได้นะคะ หากไม่มีแผ่นรองเมาส์พื้นผิวนั้นๆที่เราวางเมาส์อยู่อาจจะไม่เหมาะสมในการใช้เมาส์นะคะ และอาจจะทำให้มีฝุ่นเข้าไปเกาะในตัวเมาส์ได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจอภาพนะคะ จอภาพ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลนะคะ แสดงรูปภาพได้ตัวอักษรตัวเลขต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาจอภาพจะแตกต่างจากอุปกรณ์ตัวอื่นตรงที่ว่า นักเรียนจะต้องไม่ใช้มือนะคะสัมผัสจอหรือใช้ ดินสอปากกาหรือไม้บรรทัดนะคะในการมาชี้ที่จอจนอาจจะทำให้โดนที่ตัวจอได้นะคะ โดยเฉพาะห้องคอมพิวเตอร์ครูจะสังเกตเห็นหลายคนอยู่นะคะอาจจะไม่ทันระวังนักเรียนก็เลยใช้อุปกรณ์ในการสัมผัสจอทำให้จอเกิดความเสียหายหรือเป็นรอยได้นะคะ ส่วนการดูแลรักษาปัดฝุ่นก็เหมือนเดิมนะคะใช้ผ้าแห้งนะคะผ้านุ่มๆแล้วก็ใช้ไม้ขนไก่นะในการปัดฝุ่นเหมือนเดิมนะคะห้องคอมพิวเตอร์ก็จะมีไม้ขนไก่สำหรับปัดฝุ่น ที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะหลังจากทำความสะอาดเสร็จ เหมือนอุปกรณ์ตัวอื่นเลยนะคะนักเรียนต้องใช้พลาสติกหรือผ้านะคะคลุมทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ลำโพงนะคะลำโพง ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเครื่องของใครก็ตามที่ไม่มีลำโพง อยู่กับตัวเครื่องจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อลำโพงนะคะเพื่อให้เราได้ยินเสียงต่างๆที่เราเปิดจากโปรแกรมต่างๆนั่นเองแต่ปัจจุบันนะคะไม่จำเป็นต้องมีลำโพงแล้วเนื่องจากว่า ตัวคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันจะมีลำโพงติดมาด้วยนะคะยกเว้นนักเรียนต้องการเสียงที่ดังมากพอนะคะ ลำโพงที่ติดมากับเครื่องอาจจะดังไม่พอดังนั้นนักเรียนก็อาจจะซื้อลำโพงบลูทูธแยกออกมาก็ได้นะคะหรือจะเป็นลำโพงที่เสียบสายก็ได้นะคะแต่นักเรียนก็ต้องดูเครื่องของตัวเองด้วยว่าที่ตัวเครื่องหรือที่เคสมีช่องสำหรับเสียบลำโพงมากพอไหม อาจจะมีช่องน้อยเกินไปที่ไม่สามารถจะเสียบลำโพงได้ก็ต้องซื้อลำโพงที่เป็นแบบไร้สายหรือเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนั่นเอง การดูแลรักษาก็เหมือนกันนะคะใช้ไม้ขนไก่ใช้ผ้านุ่มๆหรือแปรงขนอ่อนในการเช็ดทำความสะอาดนะคะห้ามใช้ผ้าเปียกเนื่องจากว่าของเหลวอาจจะทำให้ไฟฟ้าดูดได้นั่นเอง สุดท้ายนะคะเครื่องพิมพ์จะทำหน้าที่คล้ายๆกับจอภาพก็คือแสดงผลออกมานะคะ แต่แสดงผลออกมาในรูปของกระดาษนะคะที่เราอาจจะทำรายงานนะคะแสดง สามารถพิมพ์รูปออกมาพิมพ์ข้อความหรือพิมพ์ตัวเลขออกมาเป็นกระดาษนั่นเอง การดูแลรักษาก็เช่นกันใช้ไม้ขนไก่ใช้ผ้านุ่มๆนะคะไม่ใช้ผ้าชุบน้ำเปียกในการเช็ดนะคะ และเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องใช้พลาสติกหรือผ้าคลุมทุกครั้งหลังการใช้งานนั่นเอง เอาละค่ะสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะที่ครูแนะนำก็มี6อย่างเพียงเท่านี้นะคะส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นๆนักเรียนก็ดูแลรักษาเช่นกันนะคะเราควรดูแลรักษาและใช้อย่างทนุถนอมเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราสามารถใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ได้นานๆนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ เพื่อให้นักเรียนไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินในการซื้ออุปกรณ์ใหม่ซ้ำๆหลายๆ ครั้งนั่นเองสำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะว่าให้นักเรียนศึกษาคลิปและถ่ายภาพคู่กับคลิปที่นักเรียนดูส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ